ออกมา
มาแล้
ถ้าออกตัวมาลักษณะแบบนี้บอกเลยว่าขี้แตกขี้แตนแน่นอนมันไม่แน่ไม่นอนครับอย่างที่ผมว่านั่นแหละอะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้ามีปลาปีก้าเพราะว่าตอนนี้มองตามสายตาแล้วล่องน้ำสีน้ำเงินล่องน้ำสีเงินในน้ำว่านางสาวเพชรวันนี้ดูสิว่าเที่ยวนี้จะมีอะไรเซอร์ไพรส์หรือไม่ในเมื่อตอนนี้หลวงตาหลวงตาจูมท่องคาถาแล้วเว้ยป่วยบีแป๊บเว้ยป่วยบีแป๊บเว้ยถึงจะป่วยต้องช่วยพายดูสิว่าเที่ยวนี้เสือเหลืองเสือเหลืองพอตาจูมแซงแล้ว
ว
เสือเหลืองหลวงตาจุ๊บแสงนะครับหลังจากที่เอาชนะมาในเที่ยวเที่ยวแรกที่เจอกันมาดูซิว่าเที่ยวนี้นางสาวนางสาวไม่ได้ลินเป็นไม่ได้ลินจะแก้แค้นแก้แค้นหรือว่าคือหลวงตาจุ๊บย้ำแขนไม่ได้ย้ำแขนไม่ได้หรือไม่มาดูกันซิว่าทีมงานทีมงานหลวงตาจุ๊บนั้นทีมงานหลวงตาจุ๊บนั้นถือว่าตอนนี้กำลังจะเข้ารอบสะพานมาแล้วจะบนจะนี่จะไล่จะเบียดจะเสียดได้หรือไม่ได้
ได้ไม่ได้ก็ยังอยู่ที่เกียร์สองเกียร์สามครับเพราะว่าทั้งคู่ยังไม่ใส่กันเต็มที่ดูสิว่าเที่ยวนี้เที่ยวนี้เอาแล้วเว้ยไม่แน่ไม่นอนยังเสมอยังเสมอกันอยู่ดูสิว่าล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเสือเหลืองเสือเหลืองพอลูตาจุบจะสามารถจะสามารถจะสามารถย้ำแค้นหรือว่าหรือว่าทีมงานนางสาวเพชรมณีจะล้างแค้นได้ไม่ได้เมื่อตอนนี้ล่องน้ำเงินแผลแรกแซงมาแล้ว
แสงได้แสงไปแสงได้แสงไปเอาเลยว่าแล้วพอหลวงตาจุนเสกคาถาเสกคาถาอมเพียงอมเพียงอมเพียงใส่นางสาวเพชรมณีรินเล่นเอาทีมงานนางสาวเพชรมณีรินตกกระใจตกกระใจตกกระใจระเบิดไม่พายระเบิดไม่พายบอกว่าฉีกอันนี้อาฉีกอันนี้พอหลวงตาจุมพอหลวงตาจุมขยี้เรา
เอาแล้วครับขยี้ไปขยี้มาถ้าแบบนี้หัวเรือเริ่มสมันเกินเสมอการพรหลวงตาจูมบอกว่าไล่บี้ขี่คอไล่บี้ขี่คอนางสาวเพชรมณีนินนางสาวเพชรมณีนินบอกว่าถ้าพลาดท่าเสียทีเที่ยวนี้มีความหมายมีความหมายว่าเรือพรหลวงตาจูมล่องน้ำแดงเริ่มไล่บี้ขี่คอไล่ก่อนไล่ฟันไล่แรกไล่กดหมดไม่หมดหมดไม่หมดหมดไม่หมดดูกันว่าแล้วพรหลวงตาจูมเพชรมณีนินไล่บี้เพชรมณีนินไล่บี้มณีนินตาจูมมณีนิน
ตาชุม
มณีนิน
ตาชุม
มณีนิน
ตาชุม
ตานีนิน
ตาชุม
มณีนิน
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 ตาชุม
โอ้ย
ไม่ไหวครับ
ไม่ไหวครับทันไม่ทันเข้า
เส้น
ชัย เห็นไหม เห็นไหมหลวงพ่อ เป็นไงเนาะ